สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My
Watch My Channel
Watch My Channel
Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watch My Review
Watch My Review เยอะแยะมากมายตรงนี้คืออะไรเต้ย
วันนี้เราก็ขอคิวเพื่อนๆอีกแล้วเพราะเราอยากจะมา
ใช่ซื้อของเก่งมาก
unbox อัลบั้มน้องๆ
Stray Kids
ถูกต้องก็คืออัลบั้ม Comeback ล่าสุดก็คือ NOEASY
อืม
ครับผม
นะทุกคนถ้าทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นอัลบั้มที่เราสั่งมาทั้งหมด
เยอะมาก
ซึ่ง Comeback รอบนี้
อืม
มันจะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน
อืม
Limited
เออ
ครับ
ซึ่งเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะมี 2 เวอร์
อืม
ก็คือสีเขียวกับสีม่วง
ครับ
อืม
ส่วนเวอร์ชัน Limited จะมีอันเดียว
มีแบบเดียว
อ่า
เราอะซื้อทั้งหมด3บั้มเลยครบเลยแต่ว่าเราเนี่ยกระจายความเสี่ยง
ครบเลย อืม ครับ สั่งอะไรร้าน
สั่งหลายๆร้าน
หลายร้าน
Limited ร้านหนึ่ง
ค่ะ
เวอร์เขียวร้านหนึ่งเวอร์ม่วงร้านหนึ่ง
ร้านหนึ่ง
โอเค
ทีนี้เนี่ยออกตัวก่อนว่าในตอนที่เราสั่งเวอร์ standard เนี่ยเวอร์ธรรมดาเนี่ยเราสั่งใน
อืม
JYP
Official Shop
Official ใน Shopee
อ่า ครับผม
ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดเป็นแบบสุ่มก็คือว่าเราอะซื้อไปแค่อันเดียวแต่แล้วเขาจะสุ่มมาให้ว่า
อ๋อ ไม่จะได้เขียวหรือม่วง
จะได้เขียวหรือม่วง
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเราอะพอของมาถึงเนี่ยเราก็เลยอยากรู้ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคือเขียวหรือม่วง
จะได้ไปสั่งอีกเวอร์หนึ่งได้
จะได้ไปสั่งอีกเวอร์หนึ่งได้เราก็เลยมีการแกะดูแล้วว่าเขียวหรือม่วงแต่เรายังไม่เห็นว่า
ว่าเขียวหรือม่วง
ข้างในคืออะไรยังไง
ข้างในอ่ะของแถมมันมีอะไรบ้างเพราะมันจะมีของแถมรอบพีแต่เราอ่ะให้คนที่บ้านอ่ะดูให้ว่ามันเป็นสีอะไร
ครับผม
อ่า
โอเค
เพราะว่
โอเค
อืม
าในรีวิวอะแกะออกมาแล้วมันจะเจอว่าของแถมอะมันจะเป็นเมมใครเราเลยยัง
อ๋
อ๋อ
ไม่อยากดู
อ
โอเค โอเค
เราก็เลยให้คนที่บ้านแกะให้แล้วถามว่า ไอ้
สีอะไรก็พอ
สีอะไรก็พอแล้วเราจะได้ไปสั่งอีกอันนึงนั่นเองประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเรามาแกะ
ครับ
Standard Version ก่อน
โอเค
ได้ที่มาจาก Shopee Official อันนั้นนะคะ
ที่มาจาก Shopee นะคะ ก็คือมันจะเป็นมีโปสเตอร์กับ
อ่า
อันนี้
โอเค งั้นเอาอันนี้เอา
กับอันนี้
แปลว่าจะมาจาก3ร้าน
มาดีกว่า
จะมาจาก 3ร้านใช่แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะอัน
ถูกไหม
ครับ
นี้ก็คือมาจาก Shopee อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ยังไม่ได้แกะเลยทุกคนเป็น
เป็น JYP Official Shop
มา
ใช่ใน Shopee
อันนี้เป็นโปสเตอร์เขาสุ่ม
เป็น
โปสเตอร์ต้องลุ้นอีกปะเออ
หรือว่ารวมไหม
โปสเตอร์ก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้เลย
ไม่รู้อะไรเลยนะคะ
พีอย่างเดียว
อาจจะเป็นรวมหรืออาจจะเป็นเดี่ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เออเป็นเดี่ยว
ใช่ทุกคน
มาร่วมรุ้นพร้อมกันนะคะ
นี่ก็
อุ้ยแต่ใหญ่มากนะ
กี่ใบอ่ะ
กระบอกเบลเลอร์เบอร์เตอร์หมายความว่าโปสเตอร์ใหญ่มาก
รูปใหญ่จะลองนะ ทุกคนทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ เออมีน่าจะมีกี่อันเนี่ยน่าจะมีอันเดียว น่าจะมีอันเดียว กระบอกละหนึ่งอัน แบบเดี๋ยวก่อนขอเวลาสักครู่นึงเอามือสั่นตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ฉันเดาว่าจะเป็นรวม เออคิดเหมือนกันว่าน่าจะรวม เป็นแบบโปสเตอร์ มา กระบอกมาค่ะ มาค่ะ เป็นกระดาษดีมากเป็นกระดาษแบบมัน เตรียมนะคะพี่เต้ย
สะท้อนไฟยังไงก็เห็นนะคะ
จะ เห็นแน่นอน
อ่ะรวม
เป็นรว
เป็นรวม
เป็นรวม
ม NOEASY อุ้ย
No
โหหล่อมาก
ดีดี
พี่เต้ยหล่อม
หล่อมากหล่อ
หล่อมาก
าก
มากนี
พี่เต้ยหล่อมากระวัง่ยับหล่อมาก
ได้ทุกคน
น่ารักทุกคน
อันใหญ่
น่ารัก
เลยอ่ะ
อันโต
ทุกคนอ๋อ คือตอนนี้โปสเตอร์เยอะมากไม่รู้จะไปแปะที่ไหนแล้ว
อืม
จริงพี่เต้ยบอกว่าเต็ม
อยู่ในกระบอกใช่ไหม
ใช่
ไปหมดละ
อ่ะ ทีนี้เนี่ยทุกคน เดี๋ยวอันนี้ให้อ้อมดูเพราะมันจะ
ได้มันจะเปิดมาเจอของแถมใช่ปะ
เห็นของ มันจะเจอของแถมเลยมันเป็นของแถมรอบพี
โอเค ครับผม
อ๋อ
ก็เลยอยากรู้ว่ามัน
มันอะไรยังไง
เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างเหมือนพวงกุญแจแล้วมันจะเห็น member เลยว่าเป็นใคร
โอเคแป๊บนึงนะคะขออนุญาตอ๋อมันโอเคเห็นแล้ว แต่ว่ามันอยู่ข้างในอีกทีนึง
ตื่นเต้นเออพี่เต้ยไอ้นี่ไปก่อน ของแถมไม่ตรงนี้ค่ะข้างหน้าเลยเหรอใช่ไหนไหนมาดูหน่อยสิของแถมแต่ติไปมองไม่ออกเพราะว่า bubble หนา bubble หนามากแพ็คดีมาก bubble หนาสุดๆค่ะพี่เต้ยอวยพรไปก่อนพี่เต้ยบอกแล้วพี่เต้ยเป็นใครคะ Stray Kids main สองคนก็คือพี่บังชานกับน้องฮันพี่บังชานกับน้องฮันพี่บังชานกับน้องฮันจะมาหาพี่เต้ยหรือเปล่าแต่จริงๆรักทุกคนเออไม่คืออะไรวะมันใช่ของแถมหรือเปล่าวะไม่รู้อะไรรู้ไปด้วยเหมือนกันมันคืออะไรวะ
ข้างหลังเหมือนมันมีการ์ดอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้สิขอดูหน่อยนะเออ
ไม่รู้แต่ตรงเนี้ยคือลุ้นนะต้องลุ้นแล้วอันนึงอ่ะเดี๋ยวให้พี่เต้ยเปิดไปก่อนเออ
อ๋อมันเห็นน่ะ
ว้าย
โอเคนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
ว้ายว้าย
หนึ่งสอง
สองเกือบสาม
มาเลยอ่ะศักดิ์สิทธิ์มาก
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
พี่เต้ยบอกว่าแบบชอบน้องฮัน
อุ้ย อุ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะทุก
กับชอบ
เออคือสมุด
คน
ทุกคนเราเดาว่ามันเป็นกระดาษโน้ตอะพี่เต้ยแต่ตรงนี้ไม่มีการ์ด
โน้ตหรือเปล่าอ่ะ
เออมันมี
ขออนุญาตก่อนได้ปะ
เออเออ
การ์ดได้
แป๊บนึงนะทุกคนคือตรงเนี้ยพี่เต้ยได้น้องฮันนะคะเดี๋ยว insert ขึ้นให้
แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะทุก
เออ
ใช่แต่ว่าข้างหลังเนี้ยพี่ยังไม่แน่ใจขออนุญาตก่อน
คน
ดูเป็นการโฮโลแกรมหรือเปล่า
เออมันแบบแต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้แกะเข้าไปในบั้มเลยนะอันนี้คืออยู่ข้างนอก
แข็งแข็ง การ์ดเหรออ๋อ ว้าย
ใช่
อ๋อจอ
อุ้ยมันเป็นอะไรที่สวยมากเลยอันนี้อะไปค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ my god
รูปสวยมาก
โอ้ยการ์ดดีนะรูปดีมาก
หนึ่งสอง
สองสาม
ว้ายช่างบิน
ชางบินรักพี่เต้ยมากรอบที่แล้วพี่เต้ยก็ได้ชางบิน
ใช่ใช่
ช่างบินอุ้ย
อ๋อเป็นโฮโลแกรมใช่ไหมแบบวิ
ใช่
อุ้ยเป็นแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบ
วอล์ก การ์ดดีการ์ดดี
ทีราชามาสองคนแล้วนะคะ
สวยมาก สวยมากทุกคน
ทีราชามาสองคนแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนแบบเป็นฟิล์มไหมเป็นฟิล์มไหม
ทุกคนความพีคือข้างหลังมีชื่อน้องไอเอ็นหมายความว่า
มันคืออะไรอ้อม
น่าจะมีทุกคนอ๋อน่าจะมีทุกคน
อันนี้อาจจะแบบมีทุกคน เออโอ้โหกูตื่นเต้นซาใหญ่
ไม่เป็นไรอ๋อเป็นมีทุกคน
อ่
ทุกคน
โอ้ย
าโอเ
ฮัน
สิ่งที่เขาให้ลุ้นก็คือ
ค
โอ้ย
อันนี้ น้องฮันทั้งหมดเลยเหรอ
ฮัน ฮัน
ว้าย
ฮัน โอ้ยมีฟิลิกด้วยโอ้
อะ
ย
อ๋อ
ว้าย
น่าจะมีทุกคนว่า
อันละสาม
อ๋ออาราส
อ่ะอะไร
อันละสี่อันละ
า
สี่สี่อะไรสี่โอเคโอเคทุกคน
สี่ อันละ เฮ้ยแต่ก็ไม่น่าครบนะ
อุ้ย
เออใช่ครบป่ะ
เพราะว่าเรามีตั้ง8เมมนี้จะหมดแล้ว
ใช่มีตั้ง 8 mem ก็คืออันนี้มีแค่สี่
ก็แปลว่าอีกครึ่งหนึ่ง
เท่ากับพี่เต้ยมีน้องฮัน
ฮันฟิลิกซึงมินแล้วก็ไอเอ็นเหลือแก๊งรุ่นพี่
ฟิลิกซึงมินแล้วก็ไอเอ็น4 คน
อันนี้ยัง
เท่ากับเดี๋ยวต้องรอลุ้นอ๋อไม่ใช่ต้องได้เฉพาะอันนี้ใช่ปะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อันเนี้ยจะมีแค่เฉพาะของรอบนี้ใช่ปะอีกสองบ้างไม่ได้ลุ้นอันนี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ อีกสองไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอีกเวอร์ชันอาจจะเป็นเหมือนรอบพร้อมส่งน่าจะไม่มีแถมหรือ
อ๋อยังไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
เปล่าไม่แน่ใจ
เท่ากับเขาแบ่งเป็นสี่สี่ค่ะทุก
เดี๋ยวมาดูกัน
สี่สี่ทุกคน
คนก็คือพี่เต้ยได้เซตที่เป็นน้องน้องฮันอยู่ข้างหน้าอะ
น้องฮันฟิลิกซึงมินแล้วก็ไอเอ็นอันนี้เป็นการ์ดอันนี้น่าจะเป็นของแถม
ใช่ใช่ได้พี่ทางบ
ได้เป็นพี่ชังบินินุ้ยทุกคน
น อันนี้แหละค่ะของจริงอันนี้พี่เต้ยรู้ไหมว่ามีลุ้นอะไรบ้าง
โอ้ยมันจะมีการ์ดเยอะมาก
เฮ้ยแล้วนี่อะไรวะ
อ้าว
อะไรของพี่เหรอ อ้าว อ้าว
พี่เต้ยหลับตาไปกันแล้วนึง
เราตามไปกับเราดึง
คือมีตรงนี้อีกเฮ้ยของแถมเยอะมากทุกคนเรางงอะ
คือมีแบบนี้อีกเหรอ
ขอโทษนะคือเราไม่เคยแกะเราก็ไม่รู้ไงว่ามีอะไรบ้างอะใช่มีอีกอันนี้ยังไม่เห็นว่าเป็นใครแต่ว่าไม่มีชื่อข้างหลังเช็คแล้วความ
อันนี้คว่ำอยู่ปะ
ความค่ะไม่มีชื่อค่ะ
อยู่ความอยู่
โอเคหนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ my god
น่ารัก
หนึ่ง
น่ารักมาก
สองสามว้ายฮยอนจีน่ารักมาก
น่ารักมากเป็นโฮโลแกรมด้วยอ่ะ
เมนเราเอง
เป็นการ์ดเหรอเป็นการ์ดเป็นการ์ด
เป็น
ใช่เป็นก
เป็นการ์ด
การเขาแถมอะไรก็ไม่รู้
ารโฮโลแกรมด้วย
โอ้
เท่ากับพี่เตยได้ฮยอนจีนกับชางบิน
โอ้ยน่ารักมาก
ที่เป็นของแถมหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้แกะบั้มเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
ใช่ยังไม่ได้เก็บบั้มเลยแล้วก็จะมี
ให้พี่เตยแกะบ้าง
โอ้ยหมวกน่ารักมากหมวกเหมือนเรา
ทำไม
น่ารักน่ารักมากหัวใจมากเมนเราไปแล้วอยู่ตรงนั้น
เลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยตื่นเต้นทำไมมีอะไรเยอะแยะไปหมดจริงน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูคือน้องแบบตัวจุ้มราคาดีด้วยนะน่าสะสม Stray Kids ชอบมีอะไรที่เป็นแบบโฮโลแกรมแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่โฮโลแกรมแบบแข็งๆอ่ะ
แบบเออแบบมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันดีอะสวยอะ
รอบที่แล้วอะเราเก็บครบทุกคนเลยนะ
หนูขอเช็คก่อนสิ
มีไหมคะพี่อ้อม
รอบที่แล้วมาหมดเลยพี่เต้ยได้การรวมด้วยใช่ปะ
เออใช่ใช่
คุ้นๆเหมือนจะแบบคุ้มมากรอบที่แล้วอะ
แต่รอบที่แล้วอะมันจะมีโพลารอยด์ที่แถมมาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ที่เราได้บางชานพี่บางชานไงแต่เราไปตามหาเก็บจนครบทุกคนนะทุกคน
ใช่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  เออเลิศตอนนี้ก็คือขาดแค่พี่
บางชาน
บางชานใช่ที่เป็น main พี่เต้ยแต่จริงๆออกใครก็คือกรี๊ดหมดทุกคนรอดูได้ ออกใครก็คือกรี๊ดดังเวอร์
Stray Kids แถมเยอะ
แถมเยอะมากเลยอะคุ้มมากทุกคน
เป็นวงที่แถมเยอะมาก
ขนลุกเลยหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูซิอะไรว่ามีแถมอะไรเราบ้าง
มาค่ะเดี๋ยวดูให้นะคะเฮ้ยเขาทำอัลบั้มดีมากเลยอะ ทุกคนขอดูที่เปิดแป๊บนึงโอเค
เราก็แต่เราไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะอ้อมใจอ้อมใจมาเช็คก่อน
ใช่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันขออนุญาตนะคะ แพ็กเกจดีเวอร์ทุกคน
จริงทุกคนโอ้ยตื่นเต้นกรีดกรีดหนึ่ง
นี่นะคะเฮ้ยแค่นี้ก็สุดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยงั้นเดี๋ยวพี่เต้ยรีวิวนี้ไปก่อนอ่ะเต้ยรีวิวนี้ไปก่อนอันนี้เป็นสมุดเพลง
โอเคโอเค อันนี้สมุดเพลงนะทุกคน
แล้วก็โหแล้วก็อันนี้เป็นรูป
ก็จะเป็นสมุด
หล่อมาก
โอ้ยพี่บังชาน
ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ตรงนี้มึง
เป็นแบบเนื้อเพลงต่างๆสมุดเพลงต่างๆน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นธีมเดียวกับโปสเตอ
ใช
ใช่อันนี้เป็นเหมือน
ร์
่
photobook
อื
photobook ต่าง
ม
เป็นรูปคอนเสิร์ต
ๆใน M วง MV ต
ปัง
อื่ ม
างๆนี่ทุกคนสีเขียว
แป๊บนึงนะขออนุญาตดูก่อนว่านี้ต้องลุ้นหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ก็ต้องลุ้นว่ะ
อ่ะลุ้นที่อัน
แต่ว่าปิดยังไงแป๊บนึง
ใส่ไว้ในกล่อง แล้วค่อยๆดึงออกมาดีกว่า
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันมีสองเมม
อ้าวเหรอ
มีสองเมมเขามาคู่กัน
อ๋ออยู่ในรูปอ่ะโอเค
คือพี่เอามาเห็นอยู่ด้านเดียวแต่ไม่แน่ใจว่าเปิดออกมาแล้วมันจะครบหรือไม่ครบยังไงแต่ว่ามันอาจจะต้องลุ้นหรือเปล่าลุ้นไปก่อนมีสองเมมค่ะอันเนี้ย
อ่ะหลับตาแล้วโชว์เลยค่ะ
อันนี้เอา
ใช่พอเปิดออกมาพี่เต้ยเห็นเลยเพราะว่ามันมีสองฝั่ง
เออ
อันนี้ในกล่องไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วโชว์ขึ้นให้กล้องดูได้เลยค่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตึ๊
ติ้ง
งอ๋อมันมี
อีกฝั่งหนึ่ง
พี่เต้ยลืมตามาเจอเลย
สองด้านเออลืมตามาเจอเลย
อีกฝั่งหนึ่ง
เจอเลย
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนคนละรูปด้วย
ไม่เหมือน
ว้ายลีโนกับเอ็น
เป็นไอเอ็นกับลีโนคู่กันนะทุก
อ่ะเดี๋ยวอีกฝั่ง
อีกฝั่ง
คน
เออ
หนึ่งก็
ใช่แต่เราไม่แน่ใจพี่เต้ยลองกางดู
ลองคลี่ดูลอง
ลองกลางมา
หมายความเป็นคู่นี้
อ๋อคำว่าโน
หรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นคู่
โอ้ใช่ใช่เป็นคู่
ว้าย
แปลว่าจะต้องมีสี่คู่ปะ
จะออกครบ 8ปะเนี่ย ใช่ใช่
โหยหล่อมา
หล่อมาก
ก
จะออกครบ8ไหมไม่รู้นะคะเดี๋ยวมารอรุ้
นั่นสินั่น
ทุก
นกัน
สิ
คนหล่อมาก
หล่อมากหล่อมาก
พี่ลีโนหล่อมากไอเอ็นน่ารักมาก
จริงจุ้มหมูจุ้มหมีมาก สติกเกอร์ค่ะพี่เต้ย
เอ
สติกเกอร์มี
อสติกเกอ
สติกเกอร์ดี
สติกเกอร์
ร์
มาก
ด้วยสติกเกอร์น่ารักมาก
เฮ้ยการ์ด Stray Kids ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ
กี่ใบอะ
3ใบ
โอ
โอ้โห
้
หรือว่าพี่เต้ยได้เกินหรือเปล่าเนี่ยมันเยอะมากเลยอะทุกคน
เออปกติ เดี๋ยวเราต้องรอดูอัลบั้มม่วง
เอาอันแรกออกมาก่อนนะ
เพราะว่าอัลบั้มม่วงจะมีกี่ใบ
อ่ะ
เอ้ยมันด้วย
แต่กูว่า3ใบไม่เกินจริงนะ
เฮ้ยมันเป็นสองฝั่งอะ พี่เต้ยต้องปิดตัวเองแบบปิดหัวปิดท้ายแล้วก็
โอเค โอเค
ค่อยๆเปิดไปเลยเออ
ใช่มันเป็นสองฝั่งแต่ก็เป็นคนเดียวกันวะ
อ่ะ
อ๋อเป็นการสองฝั่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ยเต้ยมือดีมาก
พี่เต้ยเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยด้านหลังค่ะเอามือลงแล้วเห็นเลย
เออเปิดมาแล้วเห็นเลยหนึ่งสองสาม
น้องฮันจิ้มแก้มหมูจุ้มหมูแจ้มมากเลย
เขาทำการเก๋มากเลยสองด้าน
ใช่คือตกใจมากมีอีกพี่เต้ยยังไม่หมด
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
คือกายเยอะมากอันนี้เป็นมือขออนุญาตเช็ค
ขออย่าเช็ค
โอเคอันนี้ข้างหลังไม่ spoil พี่เต้ยค่ะ
โอเคข้างหลังไม่ spoil
อันนี้ข้างหลังไม่ spoil พี่เต้ยค่ะโอ้ยของเยอะมากตื่นเต้นไปหมดกูอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเค หนึ่งสองสาม
สองสาม อุ้ยน่ารัก
ทุกคนเราเห็นแล้วนะเราแบบ
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ยฟิลิกน่ารักมาก
เมนฉันออกครบแล้ว
ยังไม่หมดใช่ไหมคะพี่อ้อมหมดยัง
ยังไม่หมดมีอันนึงทุกคน
หรอ
โอ้ย
นี่บัมแรกกูหมดแรงแล้วค่ะ
เออ
โอ้ยเหนื่อย
เหลืออีกอันนึง
ตื่นเต้นแทน
เฮ้ยทำไมเขาแถมเยอะจังเลยวะ
จริง
เหลืออีกอันนึง
โอเคนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
คือแบบแตกแตนว่าไปค่ะเห็นแล้ว
อ๋อน่ารักมากเลยอ่ะ
ว้าย
ไอเอ็น
น่ารักมากทุกคนทำไมกัดเยอะจัง
โอ้แถมฉ่ำมาก
การเยอะมาก
เอ้ยแต่ว่าอันข้าง
อ๋อ IN เราได้อันนี้พี่เตอร์ได้อันนี้ที่เป็น IN กับลีโ
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยข้างหลังมันเป็น
อ๋อ
น
สีม่วงนะแต่ว่าฟิลิก่เป็นสี
ใช
อ้าวหมายความว่าไม่ซ้ำเลยทุกคนก็
เขียว
เออ
คือ1บั้มได้3การ์ด
เออคิดเหมือนกัน
จะมีการ์ดเป็นหน้าหลังแล้วก็เป็น photocard แบบเขียวหนึ่ง
สำหรับเขียวและม่วง
ใช
เขียวม่วง่เนี่ยที่ตามสติกเกอร์เขาเป็นธีมเขาเนาะ
โอ
ใช่โอ้
้
คุ้มมาก
ยทุกคน เราคิดว่าอันเนี้ย
แล้วก็เป็นซีดีนะคะอยู่ตรงนี้
ใช่เราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นของแถมรอบพี
อ่ะใช่
อืม
something something อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากเนี้ยพี่เตอร์จะได้ลุ้นก็คืออันนี้
แล้วก็
อืม
ที่มี
การสามใ
จากข้างใน
ทั้งหมด 4 เซตออกไปแล้ว1เซตก็คือ
บ
IN Reno แล้วก็มีการ์ดที่เป็น2ด้านแล้วก็เขียวแล้วก็ม่วงนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวอันอื่นอาจจะไปเร็วกว่านี้นะทุกคนนี่ก็ให้ดูว่า
ใช่
ใช่
ทุกคนสวยมากคือทำดีมากเลยอะ
อ่ะ
การ์ดเขาฉ่ำทุกบั้มนะ
ฉ่ำโบ๊ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวมาเปิดสีม่วงต่อใช่ไหมคะพี่เต้ย
โอ้สีม่วงต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
มันมีไม่ limited ใช่ไหมอันละสีม่วงอ๋อ
อันนี้สีม่วงใช่ค่ะอันนี้สีม่วง สีม่วงเราสั่งมาจากร้าน YCE Shop
ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้เลย
YZ Shop
อันนี้น่าจะบวม รึมเลยค่ะอย่างเงี้ย
เวอร์ม่วงนะคะ เวอร์ม่วง
ต้องอยู่ข้างในเหมือนกัน
ว้าย
อุ้ยอะไร
เจอเลยเหรอ เจอเลยเหรอ
มึง
มันแถม
แถมเหมือนกันเหรอ
แถม
อุ้ย
อุ้ย
เขาแสดงว่าเขาแถมมาด้วย
โอ้ my god พี่เต้ยพี่เต้ยต้องลุ้นเพราะอันเนี้ยพี่เต้ยเห็นไปแค่อันเดียว
เห็นนะเดี๋ยวเขามีขนมมาด้วยทุกคน
ให้แค่ขนมหอยแถมขนมมาให้
พี่เต้ยมองออกไปยังเมื่อกี้
มองออกแล้ว ออกแล้ว
ซึ่งบอกเลยเดี๋ยวพี่อยากให้พี่เต้ยกรี๊ดออกมาดังๆหลังจากเห็นรูปเต็มๆเพราะว่า
เออ ใช่ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่พี่เต้ยรอคอย
อย่าบอกนะคะว่าเป็นพี่คนนั้น
อยู่ บอกเลยนะคะว่าเป็นบุคคลนั้นที่พี่เต้ยรอคอยขออนุญาตเพราะว่ามันมีอันหนึ่งให้พี่เต้ยต้องลุ้น
บุคคลในตำนาน อ๋อ
โอเคค่ะ
ตึ้ง
อุ้ยเอาผิดด้านค่ะ sorry ค่ะอันนี้พี่
อ่ะ
อันนี้
เต้ยมันเห็นไป
เออ
เห็นแล้ว
แล้ว
เอออ่ะอ่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มันรอคอยนั่นเองนั่นก็คือพี่บางชา
เออบางชั นไหนหล่อมาก
หล่อมากพี่บังซันหล่อมาก
ทีราชาออกครบแล้ว
อ๋อครบแล้ว
ใช่
มึงหล่อมากพี่เต้ยไม่ต้องหาแรกแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
หล่อมาก เราจะตามหาน้องฮัน
อันเนี้ยของจริง เพราะว่าพี่เต้ยได้ไปแล้ว1 เวอร์
อ๋อ หนึ่งเซตอ๋อ
ใช่หนึ่งเซต
มารอลุ้นว่าพี่เต้ยจะได้อีก4คนที่เหลือหรือเปล่าพี่เต้ยต้องบังข้างหลังเพราะว่าข้างหลังเห็นชื่อเลย
ได้
กูบอกเลยว่าแตก
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เฮียจริงปะเนี่ย
ได้ครบแล้ว
โอ้แปลว่าสองอันได้ครบ่แล้ว
ใช ก็คือเหลือบังช
ฮยอน
เหลือพี่บังช
าน
จีนฟีลิกแล้วก็ชางบินใช่ไหมถูกไหม
าน พี่ลีโ
อ๋อลีโน
ลีโน
นแล้วก็ชางบิน
ชางบินแล้วก็ฮยอนจิน
ฮยอนจีน
แล้วก็ฮยอนจิน
นั่นเอง ก็คือครบ8แล้วค่ะ
ครบแปด
ครบแล้วค่ะทุกคน
สบายใจได้นะคะว่า
มีทุกอย่างแล้วไม่ต้องไปหาแรกแล้ว
กล่องหน้าอย่าหาแกะเองนะคะเพราะเปิดไปเจอ กล่องหน้าเดี๋ยวให้เพื่อนดูแลนะคะพี่เตอร์
ดีมาก
ทุกคนพี่บังชาที่เป็นโพลารอยด์อ่ะหรือโฮโลแกรมอะไรเนี่ย
น่ารักมากหล่อมาก
หล่อแบบขนลุกอ่ะเอาจริง
โอ้ย
สลับกายนี่ให้พี่โดนดูแล
มา
สีม่วงค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปเร็วๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เต้ยลุ้น
ใช่ค่ะคิดว่าข้างในก็น่าจะคล้ายๆกันแต่น่าจะแตกต่างกันที่การ์ด
ข้างในก็คงเหมือนกัน และสติกเกอร์
something โอ้ย
เท่ากับจะได้ลุ้นอีกสองสามอย่างนะคะในนั้นนะ
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยอ่ะทุกคน
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์จะเหมือนกันหรือเปล่า
ใช
เออ่ใช่
ต้องรอลุ้น
สติกเกอร์ไม่น่า
รอรุ้นรอรุ้น
แต่ว่าเป็นไปได้ที่จะเหมือนกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่า
ทุกคน
ทุกคนแตกมากตอนนี้แบบ
พอละลอยน้องน้ำหันอยู่ข้างในใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อยู่ในนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่มีอะไร
โอ้ยทุกคนเหนื่อยมากนี่ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
กีต้นเจ็บคอตอนนี้9เฮ้ยตอนนี้8คนเราขาดใครบ้างนะที่ยังไม่ออก
ครบหมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นสมุด
ครบแล้วยัง
อ๋อซึงมิน
ซึ่งมิน
ซึงมินเรายังไม่ออก
สมุดภาพน่าจะเหมือนกันเนาะข้างในเนาะ
สมุดภาพเหมือนกันสมุดภาพเหมือนกันสมุดภาพเหมือนกัน
โอเค
โอเค
แต่ว่าอันนี้ภาพ
น่าจะเป็นแค่ปก
อ่ะเหมือนคล้ายกันใช่คล้ายกัน
โหทำบั้มดีมากว่ะทำบั้มดีมากค่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อสติกเกอร์ไม่เหมือน
เ
อั
สติกเกอร์ไม่เหมือนเนาะ
ออ
นนี้เป็นชื่อ
ชื่อ
ชื่อกับเซตอันเนี้ย
ใช่ ชื่อทุกคนเลย
ชื่อคนเลยปะ
ใช่ชื่อทุกคนเลยบังชานลีโนชางบินฮยอนจิน
ครบแปดเลยค่ะ
แปดเป็นสติกเกอร์ชื่อครบทุกคนเลยทุกคน
เดี๋ยวฉันจะให้เธอรุ้นโปสเตอร์ยาวที่มีสองคนก่อน
โอ้
โอเคมา
ใช่โปสเตอร์ยาวต้องมาลุ้นว่าจะได้เซตอื่นนอกจากลีโนกับไอเอ็นหรือเปล่านะคะ
เห็นเลยใช่ไหมเนี่ย
เห็นเลยเห็นเลยอู้
เห็น
หนึ่ง
น่ารักมาก น่ารักมากสองสาม
หนึ่ง สองสาม ว้าย
มึงเราเลือกกู
น่ารักมาก
ฮยอนลิก
เลือกกู อยู่ด้วยกัน
ฮยอนลิก
หล่อมากมึงไม่ไหว
โอ้โห
ทุกคน
อยู่ไม่ได้แล้ว หล่อมากเลยอ่ะ
หล่อมาก
ทุกคนดีมากแล้วเรือพี่อ้อมด้วยฮยอนลิกอ่ะ
ฮยอนลิก
อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย
ในนี้ก็จะมีการ์ดสามใบ
ใช่
โอ้ย
จะมีการ์ดสามใบ
สามใบนั้นก็ว้า
ให้พี่เต้ยลุ้นที่มันเป็นสองอัน
เอาของด้านก่อนไหม
สองด้านก่อน
แต่พี่เต้ยต้องหลับตานะเพราะว่าพี่เต้ยจะเห็น
หลับตาหลับตา
กูบอกเลยว่าแต่
แตกเหรอ กูอยากเห็นด้วย
มา
ให้น้องดูก่อน
เดี๋ยวกูดูก่อนว่าจะ หงายถูกหรือเปล่า
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามให้เอาดู
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ว้ายพี่บังชานโอ้โห
หล่อมากนะคะหล่อมาก
ทุกคน
พี่มันจะทำอย่างนี้
ที่เราทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ชี้ ทุกคน
ใครจะกล้าดื้อ
โอ้ ยไม่ดื้อเลยน้องเต้ยจะไม่ดื้อกับพี่บังชาน
แล้วก็จะมีสีม่วงกับสีเขียวเหมือนเดิม
แตกแล้วทุกคนเหนื่อยมากตอนนี้
เอาสีม่วงก่อนนะคะสีม่ว
เอาสีม่วงก่อนทุก
โอเคสีม่วง
ง
คนเหนื่อยมากตอนนี้ก็คือเต้ยฟินแล้วอะ
สีม่วง หนึ่งสองสาม
สองสามไปเร็วๆกันเลยค่ะ
โอ้ยฮยอนจิน
สีม่วงไปแล้วก็
โอ้น่ารักมาก
อ๋อไฮยอนจินออกมาสองอัน
เออเอามาสองอันแล
ใช่
อันนึงเป็นการ
้ว
อันนี้เป็นการแถมรอบพีโอ้โห
แถม
อ่ะ
ทุกคนแตกแตนมาก
ตื่นเต้น
อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคน
แตกตัน
ได้
สี
แตกตัน
ค่ะ
เขียว
มาก แต่รูปไม่ซ้ำเลยอ่ะสอง
รู้ไม่ซ้ำไม่
ใช่
เวอร์ก็ไม่ซ้ำ
ซ้ำ
หนึ่งสองสาม
คือต้องเจ็บคอแล้วเนี่ย
เขามาเป็นแก๊งว่ะเขามาเป็น
ใช่แต่
หนึ่ง
แก๊ง
อันนี้ฉันว่าฉันจำได้อ่ะเปิด
ใช่
โอ้ยอันนี้เรามีแล้วอันนี้ซิลิกใช
เท่ากับ
่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะข้างหลังมันก็เป็นเขียวเหมือนกันไหม
ใช่มันเขียวเหมือนกัน
เขียวเหมือนกันใช่ใช่เหมือนกัน
เท่ากับต้องลุ้นเอา
ใช
ต้องรู้เอา
่
เหมือนแบบเวอร์เขียวก็จะมี
เซตเนอร์
8 อันเวอร์ม่วงมี8 อะไรเงี้ย
ใช่โอ้ยแต่ว่า น่ารักมากทุกคน
เหมือนเขามาด้วยกันเลยอะเซตเนี้ย
ซึ่งไม่ว่าจะสั่งบั้มเวอร์ไหนอ่ะมันจะได้การทั้งสองเวอร์หุ้ยคุ้มมากเลย่เนาะ
ใช ดีมาก
วงอื่นอ่ะก็คือแยกเวอร์ก็คือจะไม่ได้มีสิทธิ์ได้อีกเวอร์หนึ่งเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ
ใช่ รวมคละเลย
เนาะน่าจะประมาณนั้นเนาะ
รวม ทุกคนเจ็บคอ
ทีนี้ยังไม่จบทุกคน
เจ็บคอ
ยังไม่จบอันนี้ฝากพี่ดนเก็บหน่อย
อันนี้
ได้
นะคะ
คือเขาเรียกว่าอะไรบ้ามปกติแล้วเนี่ย
บั้ม standard version
standard ยังแกะแล้วมีลุ้นขนาดนี้เดี๋ยว limited มันจะเบอร์ไหนวะพี่เต้ย
จริง
ขนลุกแล้วนึ่ง
มา
อันนี้คือสิ่งที่ใหญ่โตแน่นอนว่ามีโป๊ตแน่ๆนะคะเพราะว่ากล่องแบบกล่องใส่โป๊ตเวอร์
น่าจะมีโปสแน่นอนทุกคน ใช่อันนี้ก็จะเป็น
สั่งมาจากที่ไหนนะคะพี่เต้ย
limited อันนี้สั่งมาจากร้าน
เดี๋ยวขึ้นให้
อีกคือจำชื่อไม่ได้
งั้นเดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้เนาะ
จำชื่อไม่ได้ทุกคนแต่ร้านนี้เราสั่งบ่อยมาก
โอเค
สั่งบ่อยมากสั่งหลายอย่างมากกับร้านนี้นะคะ
ครับ
ของ ทุกสิ่งทุกอย่างของติ่งตึงต่างๆเราสั่งร้านนี้บ่อยมาก
เครดิตดีเชื่อถือได้
ใช่เป็นร้านชื่อดังเพราะ
ตามไปตำกันได้ทุกคน
คุณเอิมแนะนำมา
ใช่ใครที่แบบว่าหาร้านที่ไว้ใจได้ก็ลองตามลายแทงเราเนาะ
ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะคะจ่ายเงินตัวเองทั้งหมดนะทุกคนแต่ถ้าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอันนี้คือตอนนี้เรายังได้ของเป็นอย่างดีทุกคนแบบว่าเราก็พร้อมที่จะรีวิวให้ทุกคน
จ่ายเงินเองทุกคน ใช่ ใช่ ได้ของปกติ ก็จะเป็นโป๊ส
พี่เต้ยอย่าเพิ่ง
เออ
กลัวมันจะอยู่ข้างนอกใช่มันอยู่ข้างนอกเอามาเอาสอง
มีไหม โอเค งั้นเดี๋ยวดูโป๊สก่อนน่าจะเหมือนกันไหมไม่แน่ใจ
พี่เต้ยลุ้นโป๊ไปก่อน เอออาจจะเป็นโป๊ร่วมเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ยแต่แบบดูสีแล้วมันแบบว่าไม่น่าจะ
แล้วมันแตกต่างกันยังไงอะพี่เต้ยมีจำได้ป่ะว่า limited อะ
พี่อ้อมอย่าถามเรา
โอเคเดี๋ยว
ไปด้วยกันว่ามันต่างกันยังไง
อุ๊ย
อุ้ยน่าจะคนละเวอร์
คนละเวอร์
ก็ limited ไงล่ะ
ก็ limited ไง
หล่อมากพี่เต้ยถ้าติดในห้องแล้วจะกล้าอาบน้ำปะเนี่ย เขามองหน้าเราแบบนี้
โอ้โหฉ่ำๆเลยค่ะ
หล่อมากเลยค่ะพี่อ้อมดูสิคะ
ฉ่ำโบะ หล่อมากโอ้หล่อมาก
ใน MV เลยอ่ะ
ใช่ใน MV ซึลิกุม
ใช่
ทุกคนหล่อมา
สีแดงแดงฉานนะคะ
ก
พี่เต้ยอันนี้มีให้พี่เต้ยรู้นะที่มันเป็น
โพลารอยด์
เซตสี่แล้วอะโพลารอยไม่เห็นนะแต่ว่าอาจจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวขอแกะแบบ
อ๋อ โอเค
เซตสี่แต่ว่าเซตสี่อ่ะพี่เต้ยได้ไปหมดแล้วไง
ฝากม้วนหน่อยนะหรือว่าใส่ในอันใหญ่อันเดียวกันได้ใช่
ก็คือออกใครก็ได้หมดอันนี้ โพลารอยนี้อ้อมยังไม่เห็นด้วยลุ้นไปพร้อมกันเลย ยังไม่เห็นด้วยค่ะ
ว่าเป็นใครนะคะ
โอเคนะคะหนึ่งสอง
ไป
ทอง
สาม
อุ๊ยไม่ซ้ำค่ะคนไม่ซ้ำ
อุ้ยหล่อ
โอ้น่ารักอืม
ไม่ซ้ำใช่ไหม
หล่อไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
หนึ่ง สองสาม โอ้ยซึงมิน
ใช่ซึงมิน
ใช่ซึงมิน
ก็คือออกครบทุกคน
แล้วที่ซื้อ bubble
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมาชิก
ครบทุกคนแล้ว
ใน
ทั้ง8 คนอะ
ครบแล้วเหรอ
อ๋อรูปทุกรูป
ไม่ว่าทุกอย่างอะไรอะรวมกันแล้วอะ
อ๋อครบแล้ว
มาหาเราทุกคนแล้วทั้ง8 คนครบ
ครบแล้วใช่ปะจำไม่
อ่
แล้ว
ได้
าโอเ
ครบแล้ว
เลิศ
ค
โอ้ยซึงมินหล่อมากอันนี้ทุกคนซึงมินหล่อมาก
อันนี้ไม่น่าต้องลุ้นอะไรเพราะว่าได้ไปหมดแล้ว
น่ารักมาก ใช่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยได้น้องฮานน่ารักม
เออน้องหานใช่ไหม
ช่วงนี้โดนซึงมินแบบหนักมากตั้งแต่
าก
Kingdom อะ
ใช
ใช่
แล้วทุกคน
่
Hometown Cha-Cha-Cha พี่อ้อมฟังเพลงเขานะเพลงเพราะมาก
เพราะมาก
ทุกคนน้องเสียงดีมากคือพี่อ้อมมาเป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้แล้วคือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเพลงประกอบ EP 10อะคือใครร้องแต่คือชอบมากแล้วพอเข้าแท็กอะคนมาบอกว่าซึงมิน Stray Kids ร้องนี่ก็แบบอู้ มึงน้องไปเบอร์นั้นแล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้แป๊บนึง
อันนี้คืออะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไรไม่รู้สำหรับ Limited Edition
น่าจะมีให้ลุ้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ทุกคนเหนื่อยมาก
เพราะว่าข้างหลังมันมีซองเล็กๆด้วยนะ
อ่า
ทุกคน
ฉันว่าโพลารอยด์ต้องมาแล้ว มีไหมคิดว่าน่า
อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างก็คือ
เออ
มีซองซอง
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับเวอร์ปกติแป๊บนึงนะเปิดยังไง
โอ้ยตื่นเต้นนะทุกคน
เดี๋ยวอะไร
อันนี้เป็นต้องเปิดอย่างนี้
อ๋อเปิดตั้ง
เปิดตั้งขึ้นมาเป็นเหมือน standee เล็กๆยังไม่เห็นว่าเป็นใครแต่ว่าต้องลุ้น
อ่าโอเค pop up อ๋อโอเค
รู้ว่าต้องลุ้นมองไม่ออกว่าเป็นใครอ่ะ
อยากรู้แหละ
หนึ่งสอง
อย่าเปิดแรงมากนะ
เออ
หนึ่ง
พี่ต้อง
เออ
สองสาม
ว้าว น่ารัก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ว้าช่างบิ
ชางบิ
น
เป็นพี่ชางบิน
นชางบินรักพี่เต้ยมา
ใช่ชางบิน
ก
ทุกคน
มาบ่อยมากเนาะ
ชางบินเต้ยได้ทุกครั้งทุกครั้งแบบไม่ว่าจะแกะบั้มไหนจะต้องมีชา
จริง
อุ้ยมีช่างบิน
งบินเฮ้ยแต่อันนี้น่ารักมากเลยว่ะ
น่ารักมากทุกคนเลยโอ้ยเราอยากเก็บให้ครบทุกคนเลยอะ
จริงถ้าไปตั้งแบบอยู่บนโต๊ะทำงานก็คือ
เออจุ้ม
ทุก
มีกำลังใจ
จุ้ม
คน standee เป็นพี่ชางบิน
เวอร์ อันนี้ของจริงแล้วแหละอันนี้ไม่รู้เป็นแพ็กเกจแบบนี้
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยว
แต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
แกะ เออจริง
โอ้ย
โพลารอยด์ไม่น่า
เหนื่อยแล้วอะ
ทุกคน คือคุ้มมากๆเพราะว่าของอะ
ของเขาเยอะ
เยอะแบบ
อีใบอ้อม
แบบนึง อาจจะครบ8 เลย
อ่า
อ๋อ
อาจจะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ครบไหม
พี่ว่าครบ 8
ครบ 8 เลยใช่ไหมทุก
อ่าโอเคอ่ะ
พี่ว่าครบ 8
คน
โชว์
เลยมึงเราน่ารักมากมึงหันไปดูหน้า
ก็คือเป็นการ์ดอ๋อน่าจะไหนมีข้างหลังมีชื่อทุกคนเลยก็เป็นการ์ดรอบ การ์ดรอบ limited
เออ
มึงหันไปดูหน้าแรกรูปแรก
โอ้โหย
อุ้ย ดอกไม้กันหมดเลย
มันจะมาก
เป็นบรรยากาศในทุ่งดอกไม
เอ้อเพลง
น่ารักมาก
The View ไหมหรือว่าจริง
เพลง The View เพลง
Paint the view
The View ทุกคนน่ารัก
I ride the view right now
มา ก ทุกคนแล้วแบบ
น่ารักอ่ะเออ
น่ารักมากทุกคนโอ้โห
ได้ครบแบบจุก
แค่รูปแรกก็ไม่อยู่แล้วนะ
ครบแบบ ดูดิ
คิวมาก
คิวมาก
คุ้มมากทุกคน limited อะคุ้มมากแล้วก็แน่นอนว่าไม่เหมือนกัน
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอ๋อตกใจนึกว่าน้องนึกว่าไม่ครบติดอยู่น้อง
ครบโอ
อ๋อ
ฮัน
เค
ครบครบ
โอเคค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8ครบอุ้ยน่ารักมากทุก
อ่าครบ
เลิศ
คนเป็นแบบว่า
น่าสะสมมาก
สำหรับสเตย์ทุกคนน่า
อันนี้แหละของจริงอ่ะพี่เต้ย
อ่ะทุกคนโอ้โห
อันเนี้ยไม่แน่ใจเลยว่าการ์ดอ่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นแบบดำล้วน
ใช่ไม่เหมือน
อันนี้ดำ
อันนี้เป็นแบบดำ
ว่าจะ
ล้วน
ล้วน
ว่ามีอะไรบ้างแต่แน่ๆพี่อ้อมว่าไม่เหมือนเลยก็คือแบบสติกเกอร์หรืออะไรน่าจะเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า
จุกจุก
จะมีอะไรให้ลุ้นบ้างกับ Limited Version นี้ของจริงอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทุกคน
Limited Edition
ชอบมากเลยอะแพ็กเกจเขาดีอะ
อ๋อแปลว่าก็ Limited จะเป็นสีเทาดำ
สีเทาดำ
ใช่
มาลุ้นกันค่ะว่า Limited จะมีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นน่าจะเหมือนกันก็คือทุกอย่างอะให้ลุ้นในนี้
เออเออใช่ไหม เล่มนั้นนะอ้อม
เล่มนี้น่าจะเหมือนกันพี่เต้ยลองโชว์ไปก่อน
เล่มเล่มเนื้อร้องใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เป็นโฟโต้นะคะ
เหมือน เล่มเนื้อเพลงก็เหมือนกันเหมือนเลยแบบข้อมูลเพลงต่างๆ
มีวูฟกังด้วย วูฟแกงวูฟแกง
Wolfgang
วูฟ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า
เหมือนกันทุกคน
โอ โอโอมีอะไรแตกต่างไหมคะพี่อ้อม
อันนี้เหมือนกันอะสติกเกอร์เหมือนกัน
สติกเกอร์เหมือนกัน
อืม
มีรูปอันนั้นในพี่เต้ยลุงที่เป็นสองคนที่ไม่เหมือน
อืมอืม
พี่เต้ยต้องหลับตาเพราะว่ามันเห็นเลย
คนละ
ซ้ำไหมอ่ะ
ไม่บอก
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ว้าย ไม่ซ้ำเป็นน้องฮันกับซึงม
เอ
กับซึงมิ
อน้องฮันกับซึงมิน
ิน เท่ากับพี่เต้ยก็ขาดแค่คู่เดียวก็คือ
พี่บังชาชางบินปะ
ขาดพี่บังชานกับชาง
ชาง
yes
บิน
บิน
บางชันสังบินถูกต้อง
น่ารักน่ารัก
แล้วก็ตรงนี้
น่ารักมากทุกคนดูน้องดูแก้มน้องฮันสิ
แล้วก็ตรงนี้ เหมือนเดิมก็คือมีอีก มี3อันให้ลุ้น
โอ้โหลุ้นเหนื่อยมากแม่
เอาอันที่เป็นหน้าหลังเอาอันที่เป็นหน้าหลังก่อน
หน้าหลังก่อน
ของแถมมันฉ่ำนะทุกคนมันหมดพลังมาแล้วละเออ
มึงแล้วคือแบบว่าเมื่อกี้ไปเมื่อกี้ต่อไปเต้ย
เออ เออกูหมดกูกับอ้อมหมดแรงแล้ว
หนึ่ง สองสาม
กูแบบกูเหนื่อยมากกูบอกเลยว่าหล่อมึงเซตนี้คือชอบที่สุดเต้ยเอาไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยพี่บังชาน
มึงอันนี้คือที่สุด
กูหมดแรงแล้วว่ากูแบบ
อันนี้คือแบบ
เออ
แล้วก็หน้าอย่าดื้อ
อย่าดื้อน
อย่าดื้อนะ
อย่าดื้อนะคือที่สุดอ่ะ
ะ โอ้ย
น่าอย่าดื้อนะเออ
หน้าอย่าดื้อนะ
พี่บังชานโอ้ย
คือจำไม่ได้ทุกคนว่าออกไปหรือยังด้วยเนี้ย ไปค่ะเวอร์ม่วงก่อน
หนึ่ง
สองสาม
สองสามเบอร์ม่วง
ว้าย
เหมือนยังไม่ออกปะยังไม่ออกยังไม่ออก
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ยัง
ยังน้องลีโน
เมย์คุณโดนเมย์คุณโดน
เอ อน้องลีโนยังไม่
หล่อมา ก
หล่อมากทุกคน
ออก
เฮ้ยออกแบบแตกแตนมาก
มึงกูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
คือออกแบบ
แบบ
คือเยอะฉันไม่รู้มันจะ
จริงอันนี้ยังไม่เห็นพี่อ้อมยังไม่เห็นด้วยจะรู้ได้ยังไงว่าถูกฝั่งวะ
เออ เออเอออันเออใช่ลายเซ็นอยู่ข้างล่าง
เดาเอาโอเค ไม่แน่ใจยังไม่รู้ด้วยขอลุ้นด้วย
โอเค หนึ่งสองสาม
สองสาม ไหนดูดิว้าย ออกยังวะ
ว้าย
ยังไม่เห็น
2ว้าย
งั้นแปลว่าเต้ยได้สองเวอร์ชันของพี่บังชาเลยสิ
ครบ
ถูกปะ
ใช่ได้ทั้งเขียวทั้งม่วงแล้ว
เออ
โอ้
ครบ
โห
ครบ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 
ฉ่ำโบ๊ะมากทุกคน
รักมาก
ฉ่ำมาก
แล้วก็เป็นซีดี
เ
แล้วก็เป็นซีดีทุกคน
ครบค่ะ
ออ
ทุกคนเหนื่อยมาก
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยทุกคนเหนื่อย
หมดแล้ว
เท่ากับ limited อ่ะมันจะมีอันนี
มาก มี
้
มีแซนดี้
standee เป็น pop-up แล้วก็
แล้วก็
การ์ดแปด
การ์ดทุ่งดอกไม
ชายการทูกดอกไม้ที่เหลือก็คือเหมือนกันแต่
้
อืม
ว่าก็ต้องไปลุ้นเอาว่า
ลุ้นเอาโอ้ยทุกคน
ทุกคนแต่ว่ามันหลากหลายมากอันนี้คือคุ้มมาก
ใช่
รู้สึก
อ่ะ
ใช่
ว่ามันคุ้มมาก
มันเยอะจนงงไปหมดเลย
ทุกคนหมดแรง
เออหมดแรงจริง
เยอะมาก
หายใจไม่ทัน
จริง
ก็คือแน่นอนว่าเมนพี่เตอร์ทั้งสองคนมาครบ
ครบ
มาครบ
มาครบคือจบ
มาครบจบแน่
มาครบคือจบ
เหมือนรู้สึกว่าชีวิตนี้แบบ complete แล้วอะ
complete แล้ว complete แล้วใครที่เป็น
ถือว่าสำเร็จ
Stay เหมือนกันแล้วว่าแกะบั้มไหนไปได้ใครอะไรยังไง
ใช
มา
ก็มาเมา
่
chit chat กันได
มอยมาแบบอุ้ย้พี่เต้ยคะหนูก็ได้คนนี้เหมือนกันอะไรยังไงก็มาคุยกับพี่เต้ยได้นะพี่เต้ย
อืม
ถูกต้อง
ไปไล่ตอบคุยกับทุกคนเองนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสถ้าน้องมีอัลบั้มอะไรก็เดี๋ยวว่ากัน
ใช่ทุกคนก็
เนาะ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เหนื่อยมากจริงๆทุกคน
ใช่เหนื่อยมาก
จริงเหนื่อยมาก
และ
เบาเสียงกันเอาเองแล้วกันนะลูกขอโทษล่วงห่น้าว่ากรีดจนเจ็บคอไปเลยข้าง
ใช
จริงแม
หนึ่ง
่
จริง
พูดน้องฮันน้องฮันมา
พูดพี่บางชันพี่บาง
พี่
พี่
ชัน
บังชัน
บังชานม
มา
มาบ้าไป
า
บอกแล้วว่าช่องเราศักดิ์สิทธิ์
แล้วช่องนี้มันศักดิ์สิทธิ์มากเราไม่เคย
เฮ้ย
แปลกอะพูดแค่นี้
จริง เห็นผลงานติดตามผลงานกันได้
ทุกคนไปย้ อนดูได
ใช่
้
ไปลอง search ก็ได้ว่า unbox วอดวายทุกคนสมชื่อช่องก็คือวอดวายทุกคลิป
พูดคำไหนคำนั้น
ถูกต้อง
รับประกันความแตกแตนไม่เคย่ผิดหวังนะคะ
ใช
ใครชอบดูพวกเราเปิดกล่องก็ติดตามรอกันได้เลยแน่นอน
ใช่ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนาะจริงๆเรามี
อืม
unbox แบบหลากหลายรูปแบบทุกคนลอง search ว่า unbox วอดวายมันจะขึ้นมาหมดเลยเรามีทั้ง
ใช่
unbox ที่เป็นของช้อปปิ้ง unbox ที่เป็นอัลบั้ม
อืม
unbox แบบนู่นนี่นั่น่
ของติ่งตางๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปตามดูได้เผื่อใครที่ชื่นชอบการแบบแกะกล่องอะไรพวกนี้นะพวกแบบสุ่มนู่นสุ่มนี่อะไรก็ไปตามดูนะค
เออลุ้นเออ
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรามาได้อีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ Watch My Channel
Watch My Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย